เต๋า ทีวีพูลฟาดเจ็บนาราสมควรถูกจับลั่นพรีเซนเตอร์ต้องเป็นแบบนี้ออกมาชี้แจงว่าตนนั้นไม่รู้และไม่ใช่เจ้าของแบรนด์เป็นเพียงพรีเซนเตอร์โปรโมทสินค้าแบรนด์ให้เขาเท่านั้นสำหรับนาราเครปกระเทยที่โดนข้อหาร่วมกันจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทหนึ่งวงเล็บสองขีดไดเฟนินเมทินโพโลลิดีนโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำทางการค้าหลังพบว่าผลิตภัณฑ์ชามากรูตามีส่วนผสมของสารวัตถุออกฤทธิ์ไดเฟนิเมทินไฟโลลิดีนล่าสุดเต๋า ทีวีพูลได้รายงานประเด็นดังกล่าวและแสดงความคิดเห็นผ่านทางรายการบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ต้องกินด้วยเนอะเวลาเราขายของเราไม่รู้สารสกัดส่วนประกอบเหรอแล้วไปรีวิวบอกตัวเองกินแล้วขาวแล้วสุดท้ายไปพบสารนั้นที่ทำให้คล้ายประสาทหลอนมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทเวลาคนเป็นพรีเซนเตอร์สหรัฐหรือประเทศอื่นเนี่ยเขาต้องลองใช้มาก่อน สามถึงหก เดือนนะคะตรวจสอบเช็คดูให้ดีก่อนแล้วแสดงว่าที่หนูรีวิวมาทั้งหมดในชีวิตหนูที่หนูเป็นพรีเซนเตอร์หนูไม่ได้กินเหรอลูกพี่ถามในฐานะผู้บริโภคเราต้องลองกินก่อน สามถึงหก เดือนแล้วเวลาพูดมันจะพูดออกจากใจว่ากินแล้วมันรู้สึกอย่างไรพอมาบอกไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แต่พอรับตังรู้มันฟังไม่ขึ้นลูกมันก็สมควรแล้วที่หนูต้องถูกจับเพราะหนูโดนมาหลายเรื่องแล้วนะจะมาพูดว่าไม่รู้ไม่ได้มันต้องรู้ทุกอนูเนื้อผลิตภัณฑ์ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ